ยังคงอยู่แค่จังหวัดภูเก็ตนะครับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตเปิดมหกรรมวิชาการเปิดบ้านสู่การเรียนรู้สกร.จังหวัดภูเก็ต 2023 ยกระดับการเรียนรู้สู่อาชีพนะครับ
ค่ะ
ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตจัดกิจกรรมเปิดมหกรรมวิชาการเปิดบ้านสู่การเรียนรู้สกร.จังหวัดภูเก็ต 2023 ยกระดับการเรียนรู้สู่อาชีพโดยมีนายอำนวยพินสู้วันรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีเปิดพร้อมด้วยศึกษาธิการภาค 6ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพังงาและนางสาวลิ่งฟ้าขั้นติรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดภูเก็ตผู้แทนสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ารวมโดยมีการรับมอบต้นพันธุ์ทุเรียนและก็ใบประกาศนียบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรที่มีผลงานดีเด่นอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ภายในงานมีการจัดนิทรรศการผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ตและนิทรรศการการเรียนรู้ตลอดชีวิตนิทรรศการการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองรวมถึงการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการประกวดโครงงานและการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอีกด้วยนะครับสำหรับการจัดงานมหกรรมวิชาการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงผลงานที่เป็นเลิศทางด้านวิชาการและอาชีพของผู้เรียนสู่ชุมชนและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความรู้ความสามารถในด้านต่างๆเพื่อพัฒนาบุคคลให้มีทักษะการเรียนรู้ทักษะอาชีพทักษะชีวิตและมีโอกาสเพิ่มพูนทักษะของตนให้สูงยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ
อืมซ่อกรอนะคะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู้ชื่อเดิมเขาก็คือกศนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อกันแรกวันที่18พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครับ อ๋อนะครับ